สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองประธานสภาประชาชนแห่งชาติจีนในฐานะผู้แทนรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน
วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์โบราณคดีจีน เป็นพิพิธภัณฑ์ด้านโบราณคดีระดับชาติแห่งแรกของสาธารณรัฐประชาชนจีน เปิดเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาคารเป็นรูปทรงจุน ลักษณะคล้ายไหสุราหรือภาชนะสำริดของจีนในยุคโบราณ ทางเข้าพิพิธภัณฑ์มีแผ่นแสดงความยินดี เนื่องในโอกาสก่อตั้งสถาบันของนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน กล่าวถึงประวัติศาสตร์ เปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนให้เราเรียนรู้จากอดีต เข้าใจปัจจุบัน และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต การศึกษาโบราณคดีและให้ความสำคัญต่อประวัติศาสตร์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของอารยธรรมจีน จำเป็นต้องศึกษาเพื่อนำภูมิปัญญาไปพัฒนาสู่อนาคต โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงสิ่งของมากกว่า หกพัน ชิ้น ทั้งวัตถุโบราณและตำราเอกสารโบราณ ชั้นหนึ่งนิทรรศการประวัติศาสตร์มนุษย์ล้านปี แสดงวิวัฒนาการและประวัติศาสตร์หลายล้านปีของมนุษย์ และหลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบในพื้นที่ราบลุ่ม หนีเหอวัน อยู่ในมณฑลเหอเป่ย ค้นพบแหล่งโบราณคดีกว่า สามร้อย แห่ง มีอายุระหว่าง หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านปีถึง หนึ่งหมื่น ปีก่อน เป็นหนึ่งในแหล่งตั้งถิ่นฐานมนุษย์ยุคแรกๆของเอเชียตะวันออก รองจากแอฟริกา พบซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และโบราณวัตถุเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ในยุคนั้น ชั้นสอง นิทรรศการต้นกำเนิดของอารยธรรม วิวัฒนาการของมนุษย์และสังคมจีน ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ และพัฒนาการของอารยธรรมจีนตั้งแต่ยุคหินเก่าจนถึงยุคหินใหม่ และต้นกำเนิดของเครื่องปั้นดินเผาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ชั้นสาม นิทรรศการดินแดนอาณาจักรกลาง พัฒนาการด้านการเมือง การปกครองและเศรษฐกิจในช่วงราชวงศ์เซี่ยซางและโจว ราว สองพันเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตกาล ขุดพบโบราณวัตถุจำนวนมาก ทั้งเครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องดนตรี หยก อาวุธ และรถม้าโบราณวัตถุ สะท้อนความรุ่งเรืองช่วงนั้น และชั้นสี่ นิทรรศการการรวมชาติที่ยิ่งใหญ่ การรวมตัวเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนถึงความมั่นคง เสถียรภาพ อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย เป็นผลจากเส้นทางสายไหมและต้นกำเนิดการปฏิวัติ บทบาทของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในการสร้างชาติ จีนร่วมสมัยเป็นการสืบสานพัฒนาต่อจากประวัติศาสตร์ คงรักษาและยกระดับแนวคิดและวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีน ที่สั่งสมมายาวนาน เป็นรากฐานสำคัญของความเจริญก้าวหน้าในยุคปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์โบราณคดีจีนแสดงให้เห็นว่าประเทศจีนเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่และมีความต่อเนื่องยาวนานที่สุดในโลก ด้วยประวัติศาสตร์ที่สืบทอดกันมาอย่างไม่ขาดช่วง ทำให้วัฒนธรรมจีนมีความลึกซึ้งและหลากหลาย การรักษาและสืบทอดวัฒนธรรมของแผ่นดินผ่านยุคสมัยต่างๆ ไม่เพียงสะท้อนภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของชาวจีนในอดีต ล้วนมีบทบาทสำคัญต่อการสร้างอัตลักษณ์ของชาติในปัจจุบันและอนาคต สิ่งเหล่านี้ทำให้คนในชาติเห็นคุณค่า รากเหง้าและความเป็นมาของตนเอง เข้าใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ตระหนักถึงภูมิปัญญาและนวัตกรรมที่เกิดขึ้น เพื่อผลักดันให้ชาติเดินหน้าอย่างมั่นคง จากรากฐานทางวัฒนธรรมที่แข็งแกร่ง ในเชิงวิชาการ จีนให้ความสำคัญเรื่องโบราณคดี ตั้งคณะกรรมการกำกับดูแลโดยเฉพาะ เพื่อศึกษาวิจัยอย่างเป็นระบบโบราณวัตถุเหมือนเครื่องหมายแสดงให้เห็นถึงความเจริญของชาติ ควรร่วมกันอนุรักษ์และรักษาไว้อย่างดี เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปวังวัฒนธรรมชาติพันธุ์ นายฉินอีจื้อ กรรมการประจำคณะกรรมการกิจการชาติพันธุ์แห่งชาติจีน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ วังวัฒนธรรมชาติพันธุ์เป็นหนึ่งในสิบอาคารสำคัญของจีน ออกแบบโดยนายจางป๋อสถาปนิกระดับชาติ มีผลงานออกแบบอาคารสำคัญ เช่น มหาศาลาประชาชนและโรงแรมปักกิ่ง อาคารเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีห้องจัดนิทรรศการ โรงละครและกิจกรรมทางวัฒนธรรม จัดแสดงโบราณวัตถุของชนกลุ่มน้อยในจีน อาทิ ศิลปะและงานฝีมือ เครื่องแต่งกายและเครื่องดนตรีแสดงถึงวัฒนธรรมของชาวจีนจากทุกกลุ่มชาติพันธุ์และพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของกลุ่มชาติพันธุ์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการห้องแห่งการบูรณาการ เพดานห้องแสดงแผนที่เส้นทางสายไหมที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองของจีนมากกว่าพันปี การอนุรักษ์ภาษาของชนกลุ่มน้อย รวมถึงงานจิตรกรรม ประติมากรรม หัตถกรรมจากศิลปินชนเผ่า ผลงานแสดงถึงการผสมผสานวัฒนธรรมที่หลากหลาย และการหลอมรวมของชนชาติต่างๆของจีน ห้องแห่งความเป็นเอกภาพ เพดานห้องแสดงแผนที่ดาราศาสตร์ กลางห้องจัดแสดงผนังหนังสือโบราณทรงกลีบดอกไม้ บรรจุหนังสือหรือคำสอนโบราณ พื้นห้องแสดงภาพแม่น้ำแห่งวัฒนธรรมจีน รอบห้องจัดแสดงวัตถุโบราณ เช่น เครื่องปั้นดินเผา สะท้อนการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจากเมืองหลวงจีนไปยังภูมิภาคต่างๆของจีน และห้องแห่งความเป็นปึกแผ่น สื่อแนวคิด ความสามัคคีแห่งชาติพันธุ์ กลางห้องมีเวทีรูปทรงขั้นบันได บอกปีสำคัญเชิงสัญลักษณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและการปฏิรูปประเทศ การก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนในยุคใหม่ ที่ชาวจีนทุกชาติพันธุ์มีชีวิตที่ดีขึ้น และจะแสดงของขวัญที่ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้รับจากกลุ่มผู้นำชาติพันธุ์ต่างๆ วังวัฒนธรรมชาติพันธุ์เป็นเสมือนแหล่งอนุรักษ์วัฒนธรรมชาติพันธุ์ที่สำคัญของจีน นอกจากรักษาและเผยแพร่วิถีชีวิต วัฒนธรรมประเพณี และอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์ ช่วยส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่เรียนรู้ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความเข้าใจและการยอมรับระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ เกิดความสามัคคี และพร้อมที่จะพัฒนาประเทศไปด้วยกัน ความหลากหลายทางวัฒนธรรมของจีนในแต่ละภูมิภาค เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลัง ผ่านการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม อาหารและประเพณีท้องถิ่นแบบร่วมสมัย คงเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาคไว้ ส่งเสริมความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของจีนที่มีมายาวนาน เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีน นายหยางว่านหมิง ประธานสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีน และผู้แทนจากสำนักงานการต่างประเทศ และสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์ ระดับมณฑลจากพื้นที่ต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ประธานสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีน ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพอักษรมงคล ไปฝูถู หรือ Hundred Blessings Calligraphy ผลงานศิลปะการเขียนพู่กันจีน ประกอบด้วยตัวอักษรจีน ไปแปลว่าร้อย ฝูแปลว่าพร ความโชคดี ความร่ำรวย ความสุข และถูแปลว่าภาพ รวมกันแปลว่าภาพร้อยพร หรือภาพร้อยความโชคดีนิยมมอบเป็นของขวัญ เชื่อว่าจะนำความโชคดี ร่ำรวย สุขภาพดี และความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้ครอบครอง จากนั้นทอดพระเนตรซุ้มมรดกทางวัฒนธรรมประจำมณฑลต่างๆ เช่น การเขียนภาพ ผ้ามัดย้อม ปักผ้า การตัดกระดาษ และการเขียนพู่กัน ความหลากหลายทางวัฒนธรรมจากแต่ละมณฑลในจีน ทำให้เราเห็นภาพของจีนว่าเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ยาวนาน แต่ในขณะเดียวกันก็มีความยืดหยุ่น และการปรับตัวตามท้องถิ่น เป็นการอยู่ร่วมกันของความหลากหลายที่หล่อหลอมเป็นประเทศจีน เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรอง สมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีน พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นางเถี่ยหนิง รองประธานสภาประชาชนแห่งชาติจีนในฐานะผู้แทนรัฐบาล สาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองพระบาท ไทยจีนเป็นมิตรประเทศที่แน่นแฟ้น ตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ มีความร่วมมือ ใกล้ชิด เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน ในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีไทยจีน ความร่วมมือของสองประเทศจะสานต่อไปเพื่อความสำเร็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นมหามิตรของจีน และทูตสันถวไมตรีอย่างแท้จริง จากนั้นรองประธานสภาประชาชนแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งพระกระยาหารเย็นถวาย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทอดพระเนตรการแสดงจากมณฑลต่างๆ
ทุกคนขอพระองค์ทรงพระเจริญพระพลานามัย
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบนาฬิกาวันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังวังรื่นฤดีทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในอภิลักขิตสมัยสิบรอบพระนักษัตริย์หนึ่งร้อยยี่สิบปีนับแต่พระประสูติการซึ่งมูลนิธิเพชรสุวัฒนาพร้อมด้วยข้าราชบริพารจัดอุทิศถวายพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในรัชกาลที่หกเป็นพระชนนีในสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีประสูติเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ทรงเป็นธิดาของพระยาอภัยภูเบศรเลื่อมอภัยวงศ์กับคุณเล็กบุญนาคทรงรับราชการเป็นคุณพนักงานฝ่ายในและเป็นต้นเสียในกรมมหรสพต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าจอมสุวัฒนาพระสนมเอกและพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีตามลำดับพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีทรงประกอบพระกรณียกิจเกื้อกูลประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและประชาชนเป็นอเนกประการทางด้านการสังคมสงเคราะห์การศึกษาการสาธารณสุขและการพระศาสนาและศิลปวัฒนธรรม อาทิประธานที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอันเป็นพระมรดกส่วนพระองค์ณจังหวัดปราจีนบุรีให้แก่ราชการเพื่อสร้างโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรทรงก่อตั้งมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาเพื่อดำเนินงานสืบสานพระกรณียกิจทรงสร้างอาคารมงคลมงกุฎเพชรรัตน์ในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยทรงเป็นกำลังสำคัญในการเผยแพร่พระกิตติคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและถวายพระอภิบาลสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีให้ทรงพระเจริญพร้อมด้วยพระคุณสมบัติขัตติยราชนารีในพระบรมราชจักรีวงศ์เพื่อสืบสานพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จไปยังวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมบัวทองยุคนณอยุธยาซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบห้า ปีหม่อมบัวทองยุคนณอยุธยาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเป็นบุตรของนายหัวและนางลำดวนไตรลังคะเป็นหม่อมในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรมีบุตรคือหม่อมเจ้าที่คำพรยุคน หลังสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนประถมศึกษาในอำเภอบางบัวทองได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากรปัจจุบันคือวิทยาลัยนาฏศิลป์ได้ฝึกรำละครเริ่มจากเป็นตัวพระและได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมเขตมงคลให้รับบทเป็นตัวนางทำให้มีโอกาสเรียนรู้ฝึกฝนวิชาการนาฏศิลป์การละครฟ้อนรำอย่างเชี่ยวชาญต่อมาได้เป็นครูสอนรำที่โรงเรียนสตรีเนติศึกษาราชวัตรโรงเรียนนาฏศิลป์สัมพันธ์สถานีไทยโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหมเปิดการสอนรำให้แก่เยาวชนทั่วไปจึงมีลูกศิษย์มากมายให้ความเคารพนับถือเรียกหม่อมบัวทองว่าครูบัวนับได้ว่าเป็นผู้มีคุณูปการแก่วงการนาฏศิลป์ไทยที่อุทิศทำงานเพื่อสังคมมาโดยตลอดอาทิเป็นผู้อำนวยการฝึกซ้อมการแสดงละครอิงจารึกเรื่องพระศรีศรัทธาให้แก่คณะกรรมการจัดหาทุนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเป็นผู้อำนวยการฝึกซ้อมละครรำเรื่องเงาะป่าพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวให้แก่ชมรมนาฏศิลป์และการละครไทยสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนอกจากนี้ยังทรงเป็นที่ปรึกษาด้านนาฏศิลป์ให้ศิษย์นำความรู้ไปใช้เพื่อการแสดงให้กับองค์กรการกุศลต่างๆ
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยและอัคคีภัยที่จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะค่าโมงอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมประชุมรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์วาตภัยและอัคคีภัยที่จังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสุพรรณบุรีและอำเภอด่านช้างเข้าร่วม จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยและอัคคีภัยณหอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะค่าโมงประกอบด้วยผู้ประสบวาตภัย สองร้อยหกสิบเอ็ด ชุดผู้ประสบอัคคีภัย ยี่สิบสาม ชุดและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กหนึ่งชุด จังหวัดสุพรรณบุรีได้เกิดวาตภัยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปัจจุบัน ในอำเภอด่านช้าง อำเภอเดิมบางนางบวช อำเภออู่ทอง อำเภอหนองยะไซ และอำเภอสองพี่น้อง รวม สิบสอง ตำบล สี่สิบแปด หมู่บ้าน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน บ้านพักอาศัยได้รับความเสียหาย สองร้อยหกสิบสี่ หลังคาเรือน โดยอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ เข้าให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น รวมทั้งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังต่อไป สำหรับสถานการณ์อัคคีภัยเกิดขึ้นระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มี แปด อำเภอ หนึ่ง เทศบาล สิบเจ็ด ตำบล สิบเจ็ด หมู่บ้าน ยี่สิบหก ครัวเรือน บ้านพักอาศัยได้รับความเสียหาย ยี่สิบสาม หลังคาเรือน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือ ทั้งการมอบเงิน มอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ มอบถุงยังชีพ และสนับสนุนอุปกรณ์ในการก่อสร้างบ้านโอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ อย่างความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ต่อจากนั้นลงพื้นที่ตำบลหนองมะค่าโมง เชิญสิ่งพระราชทาน มอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยสามครัวเรือน ซึ่งบ้านเรือนได้รับความเสียหายจากลมพายุและพัดบ้านพักเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับความช่วยเหลือในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย